เอาวงนี้ก่อนนะเอาวงนี้ก่อนนะ พร้อมนะครับ1 2 3ไป สงสัยจะไม่แตกแล้วครับ เอาหลุดหลุด เอาแล้วมันของใครอันนั้นอะ เอาแล้ว เอาหยุดก่อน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 เหลือ3คนนะเหลือ3คน3คนมาทางนี้ลูก3คนมาทางนี้ ที่เหลือนั่งรอก่อน3คนจับมือไว้ จับมือนะ1 2 3ไป เอาเว้ยเอาเว้ย สงสัยจะไม่ได้เอาหยุดก่อนหยุดก่อน3คนนี้หอบแล้วนั่งพักก่อน ระวังลูกโป่งให้ดีนะนั่งอยู่ลูกโป่งแตกอกเลยนะ นั่งก่อนนะ วงนี้วงนี้ วงนี้ลุกขึ้นมากลุ่มนี้ลุกขึ้นลูก กลุ่มนี้ลุกขึ้น จับมือกันจับมือกัน พร้อมนะครับ1 2 3ไปเอา อันนี้เร็วเว้ย อันนี้เร็วเว้ยแตกแล้วไปแล้วหยุดก่อนหยุดหยุดโอ้โห โอ้โหกลุ่มนี้ เร็วมากนั่งรอก่อนลูกไปนั่งรอ เอารับรถไฟไปก่อนตบมือ ปออะไรปออะไรที่ป.2แน่เลย เด็กๆ นี่ป่ะนี่เล่นด้วย เล่นกับเขาป่ะเมื่อกี้นี้3คน มา3หนุ่ม3หนุ่มลุกขึ้นมาลูก แชมป์เมื่อกี้ไปไหนละ พี่เดฟแชมป์เมื่อกี้ไปไหนละ คนชนะเมื่อกี้อยู่ไหน คนชนะเมื่อกี้ไปไหนละเอารถไฟขับรถไฟกลับบ้านไปแล้ว มาคนชนะมานี่ คนชนะลุกมานี่ มาฝากลุงไว้ก่อน ใส่ลูกโป่งไปลุยกับเขา ไปลุยกับเขา ถ้าชนะอีกเดี๋ยวลุงให้อีก2อันอ่ะ เอาว่าเอาจับมือจับมือจับมือพร้อมนะ1 2 3ไป เอาเว้ย เก็บให้ดีไปซะแล้วเฮ้ยลูกโป่งลุก เดี๋ยวไปเอากลับมาไปเอากลับมา เฮ้ยลูกโป่งหลุดใส่ก่อนเดี๋ยว โอ้โห เอาลูกโป่ง พร้อมนะพร้อมนะ1 2 3ไป เอาเลย เอาครับเหลือ3คนแล้วสีอะไรชนะ เร็ว เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย หยุดก่อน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  หยุดก่อนมาตรงนี้หายใจลึกๆมาตรงนี้ลูกมาทางนี้ อันนี้เอาลูกโป่ง ไว้ที่ตาตุ่มข้อเท้าข้างซ้ายสลับข้าง อยู่ข้างซ้ายไม่ของเราสองคนถูกแล้ว สีฟ้ากับสีส้มถูกแล้วเอาสีเขียวไว้ข้างซ้าย เดี๋ยวให้ถูกแล้วลูกสีฟ้าถูกแล้วลูก เดี๋ยวให้ลุงเดฟเช็คนะอยู่ที่ตาตุ่มนะอยู่ที่ตาตุ่มนะเอาจับมือ จับมือจับมือคราวนี้เราจะไม่ปล่อยมือนะเราจะไม่ปล่อยมือนะ เราจะไม่ปล่อยมือนะ ใครปล่อยมือ แพ้เลยนะห้ามปล่อยมือนะครับ เหยียบให้ได้เอาอย่าเอาโอ้โห พลาดซะแล้ว เอา โอเค ลุงพลาดเองลุงลืมนับมาสองคนเมื่อกี้มาด้วยสองคนเมื่อกี้มารับรางวัลด้วย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วเดี๋ยวสองคนนั้นมารับรางวัลอ่ะเดี๋ยวลุงหายอีกสองคนนั้นมาเดี๋ยวหารางวัลก่อน อันนี้แชมป์โอ้โหแชมป์สองสมัยเนี่ยได้เข็มขัดแชมป์สองอันเลยเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดา หาของเล่นให้หน่อย